สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามาดูรถแดนใต้นะครับ แดนใต้นี่ เป็นเส้นทางปราบเซียนของคนขับรถเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะฮะ คันนี้ก็เรามาเจอกันอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ตึกลูกเต๋านะครับ ขากลับเหมือนกันแล้วนะครับ คันนี้เป็น Scania 124 เนาะเกียร์801 นะครับ นี่มาจาก นราธิวาส ใช่ไหม
ครับผม
ใช้คนขับ 3 คน โห อย่างกะแรกเนี่ยไปเปลี่ยนที่ไหนนะ
เนี่ยยาวชุมพรครับผม
กะแรกชุมพร แล้วกะสองล่ะ
ยาวนารา
ยาวนาราเลย โอ้สองกะ มันก็ประมาณจากจุดนี้ไปประมาณเท่าไหร่พันกว่าโลไหม1,200
1,200 1,300
1,200 1,300เราวิ่งความเร็วเท่าไหร่
80 90
80 90โห คือผมเห็นตั้งแต่ขับมาทางโค้งนู้นแหละ ผมเห็นว่าแบบ รถคันนี้มันมีเสน่ห์แต่ พอเป็น Scania แล้วมันนี่แน่นอนจริง ๆ เลยอะ ทำไมโซนใต้ถึงเล่น Scania บอกได้ไหมนะบอกได้
มันว่ามัน ส่วนใหญ่เป็นรถเป็นวิ่งระยะไกลด้วยพี่
อ๋อ วิ่งระยะไกล
ใช่ครับ Scania มันตอบโจทย์กว่า
Scania ตอบโจทย์ โอ้นี่ ถามจากผู้ใช้งานจริงนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันรถ ทำสีอาบน้ำมาใหม่สวยนะ นี่แต่งใส่ด้านล่างเลยนะครับ รถอยู่
หาดใหญ่
หาดใหญ่ แล้วทีนี้สมมติว่าเราจะเหมารถอย่างเงี้ยเหมารถคันนี้ก็ติดต่อเบอร์ด้านท้ายได้ใช่ไหม
ข้างรถเลยครับ
ข้างรถเดี๋ยวงาอามขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่ง แสดงว่ารถอยู่หาดใหญ่นี่จากหาดใหญ่ไป ปัตตานีนาราก็ไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
อ๋อ เพราะส่วนมากนะมันมีไหมรถที่อยู่นาราเลยมีไหม
มีครับ
รถบ้านไหน
ส่วนมากจะเป็นอักซอถ้าบ้านใหญ่ๆเป็นอักซอมากกว่า
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลัง คันนี้เป็น อูอะไรนะ อูตะบูน ถ้าตัวถังนี้นะครับ มันเป็นตัวถังที่ก่อนที่จะขึ้นเป็นยูโร 5ที่จะมีท้ายตัดโค้งเข้ามานะฮะคันนี้ สวยนะ มีรถอยู่ขอนแก่นขายทรงนี้อยู่คันหนึ่งนะครับทรงนี้เลยเหมือนเดียวกันเด้เลยล้านกว่าบาทเอง นะแต่ว่าไม่ใช่เครื่องไม่ใช่ช่วงล่าง Scania นะฮะ ดูดิ ท้ายมันจะป้อมๆเป็นโหนกลงมา ผมเรารีวิวไปก็มองท้ายไปว่ามันจะ <laughs> มีรถบัสเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ วันนี้กำลังเป็นขากลับละ สวยสวย ถึงจะไม่ใช่ยูโร8ยูโร9แต่ช่วงล่าง Scania ก็ถือว่า ดูแล้วรถมันดูมีเสน่ห์ขึ้นมานะ ใส่ฝาครอบ Scania แล้ว ดูสวย เราชื่ออะไรนะ
มั่งครับผม
มั่ง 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 มั่งมีนะ
ครับ
มั่ง มั่งนะ เรียกมั่งแล้วกัน น้องมั่งนะครับป่ะเดี๋ยวเรา ไปดูนี่คอนโซลขับนี่ กินข้าวใช่ไหมนี่ยังไม่ได้กินข้าวมาพักไหนเมื่อคืนนี้
นอน อามิรอสหน้าราม
อ๋อ โอ้โห ออกมาจากหน้ารามเลย
ครับ
โหยรถโคตรติดเลยเช้านี้
วันนี้ไม่ค่อยติด
ไอ้อันนี้ใช่ไหมที่มันเขาเรียกว่าไม่มีขายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันมีอยู่แถวใต้ส่วนใหญ่
เหรอ อันนี้โชว์ได้ไหมเพื่อนๆ
<chuckles>
มันหอมดีอ่ะ ผมได้กินเห็นแล้วหอม ไม่มีขายด้วย ถ้าซื้อนี่ก็ต้องสั่งมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้าง คันนี้ก็จะเป็นรถที่ห้องคนขับทะลุไปด้านหลังเลยนะครับ เหมือนกันเลยอู่นี้ เราไปดูชั้นบนก่อน ก็คือรถนี่มีลูกค้ามาอยู่นะครับ รถมีลูกค้าอยู่ ก็เราจะถ่ายให้เห็นประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว มันก็ตามสภาพนะครับ รถวิ่งงานอยู่แต่อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยฮะ รถที่วิ่งมาจากโซนใต้เลยนะครับ โอ้โห ผมแอบมองว่าเผื่อมีลูกค้าอยู่ โอเค แสดงว่าทางลงนี่ลงได้สองด้าน อ๋อ ตรงนั้นก็ลงได้นะครับ ตรงนั้นก็
ใจกลางมันมีด้วย
อ๋อ ตรงนั้นก็ลงได้นะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นสองฝั่ง เฮ้ยดีนะ รถบริษัททัวร์นี่ชอบเลยแบบเนี้ย นี่ฮะ ก็เดินลงมานี่ ด้านล่างก็จะเป็นห้อง มีเบาะนั่ง2ตัว แล้วก็มีโซฟา แล้วก็มีห้องสูตรตามฉบับของหลายคนหลายๆคนชอบนะฮะ นะ แต่ไม่มีโต๊ะตรงกลางนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย รถวิ่งงานอยู่นะครับ
โอ้
อันนี้ใช้ได้จริงไหมเนี่ย อันนี้ใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้ครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่โชว์
ไม่ใช่ครับ
เอาออกมาดูดก็ได้
ใช่ครับ
เออ
แล้วไอ้นี่มันตั้งโชว์เฉยๆแต่ว่าใช้ได้
แล้วเอาถามหน่อยมีเคล็ดลับในการขับรถระยะยาวไหม ส่วนตัวเรานะ
ของผมว่าส่วนถ้ารู้ว่าจะขับรถยาวก็นอนพักก่อน
นอนพักก่อน
ครับผมเอาร่างกายเราให้พร้อมครับ
เอาร่างกายให้พร้อมก่อนแล้วมีเครื่องดื่มอะไรที่แบบกินแล้วแบบ
ครับ ผม
ในฐานะขับรถเหมือนกันแนะนำกันหน่อย
ผมเป็นกาแฟครับM100ครับพี่
กาแฟกับ M100
ครับอยู่ได้นะครับ
แล้วไอเนี่ยน้ำกระท่อมต้มน่ะเป็นยังไง
ผมไม่กินครับไม่ดื่ม
ไม่ดื่มเหรอ
ครับ
แล้วที่เขาว่าดื่มแล้วเวลานั่งแอร์แล้วมันหลับนี่จริงไหมมันเย็นอ่ะมันโดนมันเป็นยังไงไม่เคยกินนะเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะพี่
เหรอ
ครับ
โอ้ กาแฟกับM100อยู่เลย อ๋อ แน่นอนมากครับรถสายยาวไปเราไปดูข้างหน้ากัน โอ้ย เราไปดูห้องคนขับกันดูดีกว่า นี่มีรถผมอยู่คันหนึ่งนะอยู่ที่อู่พี่บอย ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยทรงนี้เหมือนกัน รบกวนหน่อยนะ ลูกพี่เขากินข้าวอยู่ อันนี้เปลี่ยนแค่พวงมาลัยใช่ไหม
ครับผมเปลี่ยนแค่พวงมาลัย
มองตอนแรกนึกว่า K-Series เลยนะ นึกว่า Opticruise ตอนแรกอะ
มันเปลี่ยนตั้งแต่เจ้าของเก่าแล้ว
อ๋อ แต่กินเป็น801โอ้แรงใช้ได้ โอ้ดูเสื้อผ้าเดี๋ยวเก็บมาหลายวันเลยนะอันนี้ มากี่วันครับเนี่ย
5 วันครับผม
5 วัน
วันนี้วันที่4
วันนี้วันที่4
เราเดินทางกลับวันหนึ่งพอดี5 วัน
ไปถึงส่งลูกค้านี่เช้าไหม
ค่ำของวันพรุ่งนี้
ค่ำของพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว สมมติว่าออกจากนี่กี่โมงเที่ยงไหมนะลูกค้าเที่ยง
ครับเที่ยง ก็ไปเข้าหัวหิน
กินข้าวเย็นที่ไหน
หน้าแถวเพชรบุรีครับ
แถวเพชรบุรี กินข้าวเย็นเพชรบุรีแต่ไปถึง นาราเช้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่ามันมีแวะอะไรโปรแกรมอยู่ครับ
อ๋อมีแวะในโปรแกรมอีกโอ้ผมก็ตกใจนึกว่าจะยาวขนาดนั้น โอ้
เพื่อ
มีรถใต้มากันเยอะมากเลยนะ
ครับใช่ครับ
ไอ้สมหวังแฟมิลี่อะไรก็มา ตอนนี้ก็เป็น ช่วงที่ รถใต้มากันเยอะมากโอ้โหทองประดิษฐ์ ทัวร์ อันนี้ของแท้เลยมาจากปัตตานี นะฮะโอเคเดี๋ยวติดลูกค้าอยู่นะเราต้องไม่ถ่ายติดลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันครับเพื่อนๆทางเข้าตึกลูกเต๋านี่ต้องระวังนะ อันนี้ก็โดนแล้วครับเนี่ยครับก็คือ ทางเลี้ยวต้องระวังเพราะว่าถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ได้ตีโค้งนี่เรียบร้อยเลย นะฮะ เนี่ยมันสวยนะ ดูพอมันเป็นช่วงล่างScaniaแล้วมันก็ ลงตัวเลย เครื่องกล่อง เรียบร้อยเครื่องกล่อง เนี่ยสมชื่อเลยครับ สวยสวยสวยโหนราเลย รถมาเดินทางไกลมาก อันนี้ก็มาคู่กันอันนี้เป็นวอลโว่นะ มาจากปัตตานี ทองประดิษฐ์ B12B แน่นอนมาก วอลโว่ก็แรงนะครับแรงแต่แนะนำว่า คนที่จะเล่นวอลโว่ก็ต้องแบบ ศึกษาให้ดีมีข้อมูลให้พร้อมนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลนี่ก็ค่อนข้าง นิดหน่อยนะนิดหน่อยแต่ว่าผมไม่เคยเล่นผมก็เลย ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆดูนะช่วง งาน มันเป็นกิจกรรมเด็กที่ต้องมาทัศนศึกษานะครับ สวย โอเคครับเพื่อนๆที่ปัดน้ำฝนก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยคันนี้นี่ที่ปัดน้ำฝนอยู่นี่ มันจะอยู่ด้านบนนะปัดลงมา สวยนะ มันทำให้ดูเหมือนเป็นรถสปอร์ตอะ คือปกติที่ปัดน้ำฝนเราจะเห็นที่มันอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมครับทีนี้เขาก็จะเอาขึ้นไป สวยสวยสวย โอเคเบอร์โทรสุดท้ายละ 065 592 5619 นะครับ ปริญแอร์บัสนะฮะชื่อรถจอดอยู่ที่หาดใหญ่นะครับก็ใครจะเช่าเหมารถคันนี้ก็ ติดต่อเบอร์ที่อาร์มแจ้งได้เลยนะครับ รถจอดอยู่หาดใหญ่ สุดยอดโอเคครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า
Ya, hari kita masuk ya.